สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกภพภูมิที่น่าสนใจมากๆนะครับ ในพุทธจักรวาลวิทยา นั่นก็คือสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตดี คือข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันค่อนข้างจะเอ่อแสดงภาพที่ซับซ้อนย้อนแย้งอยู่นะครับ ของสวรรค์ชั้นสูงสุดในกามภพชั้นนี้ เป้าหมายวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจสภาวะความเป็นอยู่ แล้วก็แก่นสำคัญของชื่อสวรรค์ชั้นนี้นะครับ ที่ว่าเทวดาสามารถเสวยสุขจากสิ่งที่ผู้อื่นเนรมิตให้ มันเป็นยังไงกันแน่
ค่ะ ชื่อนี้เป็นกุญแจสำคัญเลยนะคะ มันบอกลักษณะเฉพาะของสวรรค์ชั้นที่ หก ซึ่งเป็นชั้นสุดท้ายแล้วของกามภพก่อนจะเข้าสู่พรหมโลกนะคะ ข้อมูลในเอ่อคัมภีร์ต่างๆ ก็ชี้ว่าสภาพแวดล้อมนี่คือแบบไม่ธรรมดาเลย
ใช่ครับ ข้อมูลบอกว่าดินแดนนี้กว้างใหญ่มาก อยู่เหนือชั้นนิมมานรดีขึ้นไปอีก แล้วก็ที่น่าทึ่งมากๆ คือ มันไม่มีดวงอาทิตย์ ไม่มีดวงจันทร์ แต่สว่างตลอดเวลา
อือฮึ
ด้วยรัศมีกายเทวดาเอง วิมานหรือว่าของต่างๆ รอบตัวทำให้แบบ ไม่มีเงาเลย ไม่มีมุมมืด
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับเอ่อการดำรงอยู่ของเทวดาที่นั่นนะคะ ท่านเกิดแบบโอปปติกะก็คือผุดเกิด ไม่ต้องอยู่ในครรภ์แล้วรูปร่างหน้าตาก็งดงามเหมือนเอ่อหนุ่มสาววัยรุ่น แล้วก็เป็นแบบนั้นตลอดไปเลย ไม่แก่ไม่เจ็บ
แล้วเรื่องอายุไขนี่เอ่อข้อมูลบอกว่ายืนยาวถึง หมื่นหกพัน ปีทิพย์
ค่ะ
เทียบเวลาโลกก็คือ เก้าพันสองร้อยสิบหก ล้านปี โอ้โห มันนานมากนะครับ นานจนแบบจินตนาการตามยากเลย แต่ว่าแหล่งข้อมูลก็ชี้ให้เห็นเอ่อด้านที่อาจจะไม่ดีนักของอายุที่ยาวขนาดนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ประเด็นนั้นสำคัญมากค่ะ คืออายุที่ยืนยาวขนาดนี้แม้จะเป็นผลบุญมหาศาลนะคะ แต่หลาย ๆ ที่ก็ตีความว่ามันอาจจะเป็นกับดักได้ เพราะว่าเวลาที่มันนานมาก บวกกับความสุขสบายที่แบบไม่เคยขาดเลยเนี่ย มันทำให้เทวดาเกิดความประมาทมัวเมาได้ง่าย ที่เรียกว่าประมาทะนะคะ ความประมาท
อ๋อ เข้าใจเลยครับ พอสุขสบายจนชินเอ่อสัจธรรมเรื่องความไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอะไรพวกนี้ก็เลยดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวไปเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันก็อาจจะกลายเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาทางจิตวิญญาณไปซะงั้น
ถูกต้องค่ะ <laughs> ระดีก็คือไม่ต้องออกแรงเนรมิตอะไรด้วยตัวเองเลย
โห แค่นึกปรารถนาในใจเท่านั้นเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ ก็จะมีเทวดาบริวาร โดยเฉพาะจากชั้นนิมมานรดีนี่แหละค่ะ ที่จะล่วงรู้ความต้องการ แล้วก็เนรมิตสิ่งนั้นถวายให้ทันที เหมือนเป็นแบบมหาราชาผู้ยิ่งใหญ่เลย ไม่ต้องทำอะไรเอง
แต่ถึงจะสบายขนาดนี้ข้อมูลก็ยังบอกว่ามันก็ยังเป็นความสุขทางประสาทสัมผัสอยู่ดี
ใช่ค่ะ ถึงแม้ว่าการเสพสังวาสจะละเอียดอ่อนกว่าชั้นอื่น ๆ มากนะคะ คือท่านบอกว่าสำเร็จได้เพียงแค่สบตากัน ที่เรียกว่าจักขุสังโสคะ มันก็แสดงถึงความสุขที่ประณีตขึ้น ลดความเป็นวัตถุลง แต่อืม ก็ยังจัดเป็นกามสุขอยู่ดี คือสุขที่ต้องอิงอาศัยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางใจ ซึ่งต่างจากฌานสุขในพรหมโลก อันนั้นเกิดจากสมาธิล้วนๆ
ทีนี้มีประเด็นเรื่องการปกครองที่ เอ่อข้อมูลยุคหลังๆ อย่างไตรภูมิพระร่วง พูดถึงว่ามันซับซ้อนมีทั้งเขตเทวดาเขตมารอยู่ด้วยกัน เรื่องนี้มันเป็นมายังไงครับ
ตรงนี้เป็นการตีความที่ มีพัฒนาการขึ้นตามยุคสมัยนะคะ คือในพระไตรปิฎกเดิมๆอาจจะกล่าวถึงวสวัตตีท่านเดียวที่เป็นผู้ปกครองสวรรค์ชั้นนี้ แล้วคำว่ามารเองก็อาจจะหมายถึงกิเลส หรือสภาวะทางจิตที่เป็นอุปสรรคต่อความดีมากกว่าจะเป็นตัวตนชัดเจน แต่พวกคัมภีร์อรรถกถาหรือคัมภีร์รุ่นหลังๆเนี่ยค่ะ ก็ได้ขยายความให้เห็นภาพชัดขึ้น ว่าแบ่งเป็นสองเขตไปเลย คือเขตเทวดา มีท้าวปรนิมิตเทวราชปกครอง กับเขตมารที่มีท้าววสวัตตีมาราชปกครอง
อ๋อ ซึ่งนั่นยิ่งทำให้เกิดคำถามใหญ่เลยครับว่า เอ๊ะ แล้วท้าววสวัตตีมารที่เราได้ยินว่าเป็นผู้ขัดขวางพระพุทธเจ้าเนี่ยทำไมถึงไปอุบัติบนสวรรค์ชั้นสูงสุดของกามภพได้
นั่นสิค่ะ
คือบุญต้องมหาศาลขนาดนั้น แต่ทำไมถึงมีทิฏฐิเป็นมารไปได้ มันดูขัดแย้งกันมากเลย
นี่คือความย้อนแย้งที่น่าสนใจมากค่ะ ที่เอกสารต่างๆชี้ให้เห็น คือท่านเกิดที่นั่นได้เนี่ย เพราะผลบุญอันยิ่งใหญ่ในอดีตจริงๆ อาจจะเป็นการให้ทานครั้งใหญ่อะไรแบบนั้น แต่บุญนั้นส่งผลให้เกิดเป็นอำนาจ เป็นสุขสมบัติ แต่กลับไม่ได้ให้ปัญญาหรือสัมมาทิฏฐิมาด้วย ท่านก็เลยมีมิจฉาทิฏฐิ คือความเห็นผิดไป เชื่อว่าภพภูมิของตัวเองเนี่ยเที่ยงแท้ แล้วก็พยายามจะเหนี่ยวรั้งสัตว์อื่นๆ ให้อยู่ในอำนาจแห่งกามภพของท่านต่อไป
เหมือนเป็นการสะท้อนหลักการที่ว่าบุญอาจให้ผลเป็นอำนาจแต่ไม่ได้ให้ปัญญาเสมอไปสินะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นประเด็นที่น่าคิดมาก
แต่ก็มีข้อมูลที่เอ่อน่าสนใจอีกนะครับว่า แม้ตอนนี้จะเป็นมารแต่ในอนาคตเนี่ยมีพุทธพยากรณ์ว่าท้าวสวัตติจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าด้วย ชื่อพระธรรมสามีสัมพุทธเจ้า
ค่ะ เรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นมุมมองทางพุทธศาสนาที่ว่า สภาวะต่างๆ แม้กระทั่งความเป็นมารเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งถาวรนะคะ เป็นแค่บทบาทชั่วคราวเท่านั้นเอง จริงๆ แล้วสรรพสัตว์ทั้งปวงเนี่ยล้วนมีพุทธภาวะ คือมีศักยภาพที่จะเข้าถึงการหลุดพ้นได้เหมือนกันหมดในที่สุด
แล้วถ้าอยากจะไปเกิดบนสวรรค์ชั้นนี้ล่ะครับ ต้องสร้างเหตุปัจจัยแบบไหน คงไม่ใช่การทำบุญทำทานทั่วๆไปแน่ๆ
ข้อมูลชี้ชัดเลยค่ะ ว่าต้องเป็นกรรมที่เฉพาะเจาะจงมากๆ คือการให้ทานด้วยจิตที่เปี่ยมล้นด้วยด้วยความปีติปราโมทย์ในการให้นั่นเอง ไม่ใช่ให้ตามหน้าที่ หรือให้เพราะหวังผลตอบแทนนะคะ แต่ให้เพราะมีจาคะ คือความสุขความเต็มใจในการสละออกอย่างแท้จริง คือเน้นที่คุณภาพของเจตนาเป็นหลักเลยค่ะ
แต่ถึงจะดูเลิศเลอมีความสุขสุดยอดแค่ไหน สุดท้ายสวรรค์ชั้นนี้ก็ยัง เอ่อไม่พ้นความไม่เที่ยงอยู่ดีใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ เพราะยังอยู่ในสังสารวัฏยังเวียนว่ายตายเกิด เมื่อบุญใกล้จะหมดเนี่ย เทวดาก็จะปรากฏสิ่งที่เรียกว่าบุพนิมิตห้าประการ อย่างเช่น ดอกไม้ทิพย์ที่ประดับตัวก็จะเหี่ยว ผ้าทิพย์ที่สวมใส่ก็จะหมองคล้ำ มีเหงื่อไหลจากรักแร้ รัศมีกายก็จะหม่นหมองลง แล้วก็จะรู้สึกเบื่อหน่ายในทิพยสมบัติของตัวเอง
โอ้โห ซึ่งตรงนี้น่ากลัวมากนะครับสำหรับเทวดาที่คุ้นกับความสุขมาตลอด พอมาเจอสัญญาณแบบนี้เข้า อาจจะเกิดความทุกข์ความกลัวแบบรุนแรงมาก
ใช่ค่ะ
และจิตที่เศร้าหมองในตอนสุดท้ายก็อาจจะนำไปสู่ภพภูมิที่ต่ำลงไปอีก นี่คือผลร้ายของความประมาทจริง ๆ
นี่แหละค่ะ คืออันตรายของปมาทะที่พูดถึงกัน ความสุขสบายที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบที่สุดในปรนิมมิตวสวัตดีเนี่ย มันก็เลยเปรียบเสมือนกรงทองทางจิตวิญญาณไปเลย คือแม้จะเป็นผลแห่งบุญอันยิ่งใหญ่นะคะ แต่ความสุขสบายนั่นเองกลับกลายเป็นเครื่องพันธนาการทำให้มองไม่เห็นโทษภัยในวัฏสงสาร แล้วก็ทำให้ยากที่จะมุ่งสู่การหลุดพ้นไปได้
สรุปแล้วปรนิมมิตวสวัตดี ก็คือจุดสูงสุดของความสุขในกามภพจริง ๆ เป็นผลจากการทำบุญด้วยใจที่ปีติยินดีอย่างยิ่งยวด แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นบทเรียนที่ลึกซึ้งมาก ถึงขีดจำกัดของความสุขทางโลก แล้วก็ภัยอันตรายของความประมาทมัวเมา ที่มันเกิดจากความสุขสบายเกินไปนั่นเองนะครับ
ค่ะสิ่งที่น่าจะทิ้งท้ายให้เราไปขบคิดกันต่อก็คือ แนวคิดที่ว่าสวรรค์ที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบที่สุดในทางโลกียะเนี่ยนะคะ กลับกลายเป็นหนึ่งในอุปสรรคที่สำคัญที่สุดต่อการหลุดพ้นทางจิตวิญญาณ มันสะท้อนมุมมองต่อการแสวงหาความสุข ความสำเร็จหรือความสมบูรณ์แบบในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง บางทีการมีทุกอย่างเพียบพร้อมมันอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเสมอไปก็ได้นะคะ